สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับถ้า Facebook เพื่อนๆคนไหนที่ทาง Facebook เขาเปิดให้สร้างรายได้นะแล้วให้เราไปสมัครบัญชีนะแล้วก็ถามถึง SWIFT code นะ SWIFT code คืออะไรนะ SWIFT code ก็คือรหัสประเทศนะแล้วก็บวกกับรหัสธนาคารของแต่ละธนาคารนะซึ่งว่าจะดูได้ที่ไหนนะเราสามารถไปดูได้ที่ Google นะเราอันดับแรกเราก็มาที่ Google นะเราพิมพ์เข้าไปเลยว่า SWIFT code ธนาคารกรุงเทพนะแล้วก็จะแสดงออกมาเลยว่า SWIFT code ของธนาคารกรุงเทพก็จะเป็น บี เค เค บี ที เอช บี เค นะครับ ซึ่งว่าแต่ละธนาคารจะไม่เหมือนกันนะครับลองยกตัวอย่างเช่น SWIFT code ของธนาคารกรุงไทยนะครับ กรุงไทยนะครับ ก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะเป็น K R T H T H B K นะครับ ซึ่งว่าแต่ละธนาคารเพื่อนๆต้องดูว่าเพื่อนๆใช้ธนาคารไหนนะครับ แล้วก็เอาไปใส่นะ